ตื้อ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  ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการ Monster Gaming TV
และ
และ
มีขับทีวี Channel นะครับผม
โอเคครับฝากติดตามทั้งสอง Channel ด้วยนะครับผมเฮ้ยกูว่ากลับด้านว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอเคครับ
<laughs> ขอโทษนะครับผม
วันนี้เราจะมาพากย์เกม WWE 2K นะครับ ไปครับ วันนี้จะเป็นแมตช์ใครกับใครครับ
เอาของ Randy Orton ปะทะกับจอห์นซีนานะครับเราเป็น Randy Orton ดูนะ
โอเคครับจัดไปครับผม ไปครับ
โอ้โห
เล่นในเพย์นะครับผม
ใช่ครับ
เล่นใน Single Player นะครับผม เล่นในโหมดอะไรเดียครับ
เอาหมด นี่นะครับ
กงก็ได้ครับ
กง
คนแรกที่เราจะเล่นนั่นก็คือ
แรนดี้ออตัน
Randy Orton นะครับผม
หรือชื่อย่อๆก็คือ RKO นะครับ
อันนั้นมันทาครับ
ปะทะกับจอห์นซีน่านะครับเลย
เอาเลยอ่ะ <coughs> โอเคครับผม หุยโห ตัวนี้เด็ดเลยเนี่ย โอ
มาสเต้อร์
ไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับ เล่นในโหมดซูเปอร์สตาร์นั่นเองนะครับ
ยังเลยนะครับพี่น้อง
ไปครับผม ตื้อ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 
เอ๊ะเปิดเพลงด้วยเปิดเพลง
มันไม่มีอ่ะดิ ไม่รู้มันบั๊กอะไรนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราพูดผิดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับ อยู่กับบิ๊กโชว์นะครับ ไปครับ
เฮ้ยบิ๊กโชว์โคตรโหด
ตื้อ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 มาแล้วครับกงลงมาแล้วนะครับผม น่าจะเป็น Randy Orton ก่อนนี่นะครับ
RKO
RKO นะครับผม
นี่นะครับอาจารย์เผยกด
ไม่เป็นไรครับ ต่อไปก็จอห์นซีนาตื้อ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 
อย่างโง่ครับ
ที่เราชอบนะครับก็คือตัวจอห์นซีนานั่นเองนะครับ
ใช่
เทนท่าได้ยินมาถึงในจอใช่ มาแล้วครับผม อันนี้เป็นแมตช์ซูเปอร์สตาร์นะครับ ในโหมดปีนกงนั่นเองนะครับมาถึงก็จับเลยครับ
ใช่ฮะ สุดยอด
ทีบ ดมจักรแล้แล้วก็ headbutt เอาไม่ใช่
เอาไม่มีท่าไอ้นั่นเหรอครับ
นี่เลย
อ๋อนั่นคุณใช้ท่านั้นสิครับ
อุ้ยบีบบีบบีบมันต้องเล่นท่าครับ
นี่อ่ะ
ไม่ใช่ครับม้วนแขนต่อย
มันต้องเอาข้างล่างเหรอครับ
มันไม่มีครับ
แบบนี้
นี่จับ
ยังโหดครับพี่น้อง
รู้สึกแปลกๆนะ ลุกขึ้นมาไอ้จอน จอน จอน
ลง
กระแทกเข่า กระแทกหลัง กระแทกเข่าเลยวะ
รู้สึกจะเจ็บมากเลยนะครับไปเอาข้างบนครับ
ม้วนต่อย ม้วนต่อยเล่นท่าครับ
รอขึ้นรอขึ้น
ไปครับ กระทืบ
ว่ามาแล้วอ้าวมาแล้วใช่ไหมครู
กระทืบ
มาแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
อ้าว
ก็บอกว่าไม่มีไง มึงเถียงเหรอ เถียงก็โดนดิครับ
รอ
ลุกขึ้นมาไอ้น้อง ขึ้นมา เล่นท่านี่ครับ
นี่ไงครับไหนบอกไม่มีครับ
ตื้อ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 มงวัดลุธาถ้าไม่ตายเลยนะครับชอบมากนะครับท่านี้
ปิง ใช่ครับพี่น้อง
ลุกขึ้นมาเดน้อง จับไปครับจับ
สุดยอด
ทีบไข่ดมจักรแล้แล้วก็เฮดบัตไม่ใช่เฮดบัต
ลองคลายดูไหมหรือว่ายังไง
อุ้ยมันลุกแล้วมันลุกแล้วไม่ทันแล้ว
ขึ้นก่อน แล้วอย่าเพิ่งหนี
ลงได้เว้ยไม่เป็นไร จับแม่ง
What the fuck
เด้งเชือกจับไม่ได้ควายเอากระทืบใครกระทืบใครเอาจับใครวะเนี่ย ใจเย็นเพื่อน เอาเล็งใครครับเพื่อน จับแม่ง
ลง
กระแทกหลัง
สุดยอดครับพี่น้อง
กระทืบ นี่ กระแทกหลังต้องเล่นท่าก่อน
คามดู
สังเกตที่หน้าเลดี้ออตันนะ ย่า อุ้ยจับอุ้ยโดนจับไม่น่าเล่นเลย
ไม่ทันนะครับพี่น้อง
อุ้ยโอ้โหโดนเล่นท่าด้วยชิบหายแล้ว ต้องสู้ครับต้องสู้ต้องสู้ครับช่างแม่งยอมไปเลยครับ
จะทันไหมหนอ โอเค โอ้
ตื้อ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 
ว้า
เอาไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยจีน่า
กำเสียเลือดจนได้นะครับผม
ใช่นะครับผม
บีบบีบมาดิบีบคอบีบคอ ถ้าดมจักรแล้ด้วยทีบไข่ดมจักรแล้แล้วก็หม่งพระสุธา คิดท่าเองเลยเนี่ยท่าสดด้วย กระทืบไข่พระสุธาเอาไม่โดน ทืบไข่ดมจักรแล้หม่งพระสุธา
โอเค แล้วเราก็รอมันลุกขึ้นอีกสักรอบนะครับ
จัดไปครับ ไปครับ กระทืบกระทืบ
8 9 10 11 12 13 15 เย็ดด
power เท่าไหร่ครับ 15 เต็มครับ จัดแบูบเต็มหน้า กระทืบหน้า
แล้วก็รอมัน
ลุกนะครับรอมันลุก
โอเค
กระทืบรอเลยครับ
กระทืบรอนะครับ
กระทืบ
เพื่อความรอเหลา
พอแล้ว มันลุกแล้วจัดไปครับ
อ้าว What the fuck
อุ้ยอุ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยได้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
จะ
เอาไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยเอาไม่ขึ้น
เอาเอาเอา
มันแหลกนะครับขอโทษด้วยนะครับ
กระทืบไข่พระสุธา นะครับ
คามดูไหมหรือยังไง
ใจเย็นนะครับ เอาให้เมื่อทุยเลือดมิดหลอด นะครับผม
ดิ้นเหรอครับดิ้นเหรอดิ้นเอ้ย
ทีบไข่ดมจักรแล้มงพระสุธา
ทิบไข่
ปีนเชือกก่อนครับ ปีนเชือกดิสัตว์ไปไหนเนี่ยยังลุกอีกแล้ว
ไม่ทันแล้ว
แพรรี่ จับ
บีบคอบีบคอนะ
บีบบีบบีบ มันต้อง
ลงแล้วขึ้น
ต่อยม้วนหน้า
คายมันคายโอ้โห
ไม่ทันนะอย่าเพิ่งปีนไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรครับ ตัวจับ ลงมาเลยบอกแล้วมันต้องให้เลือดหมดหลอด อุ้ยมึงเล่นท่าเหรอเล่นท่าเหรอจัด
แล้วเราเล่นท่าบ้างดีไหม
บีบบีบ ได้ เดี๋ยวใช่ไหมนี่ต้องดมจักแร้ เป็นลมอ่ะอุ้ยบักเกิดขึ้นนะครับ
ขึ้นเชือกตรงนี้ก่อนอ่ะ
เอาไว้ทันเว้ย
โอเค เร็วเร็วรีบลงรีบลง
ทันทัน
รีบลงคัด
ทัน เฮ้ยต้องถอยทำอะไรเนี่ยไอ เอ้ยเซนเซอร์เซนเซอร์ ไม่ต้องคัดก็ได้เซนเซอร์ไปเลย เจ็บไหมล่ะมึงอ้าวได้ชนะแน่นอนครับ
มีโอกาสครับแล้วก็คลานเลยอย่าเพิ่งปีนเชือก
ไม่เราต้องเล่นไอ้นี่ก่อน
มันไส้
ท่าไม้ตายของ Lady Orton นะครับผม
ใช่ครับ
กระทืบไข่ กระทืบหน้า
อีกสักรอบ
นี่ครับ
ทีนะครับอีกทีคราวนี้คือท่าของ
ลองดูครับ
Randy Orton ที่แท้จริงนะครับ เอาเรื่องมันหมดแล้วไม่ใช่
มันลุกแล้วครับ จับมันไปฝั่งนู้นครับ จับมันไปนั่นแหละปึ๊บเดินมาเดินมาเดินมาก็โดนท่านี่แบบในหนัง
ใช่ครับพี่น้อง
นะครับผม ปีนเชือกครับ
แล้วก็ข้ามก่อนข้ามก่อน โอเค
โอเค ตื้อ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 เอาไม่ใช่ละ
รอก่อนรอก่อนให้ถึงตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็
โอเคครับ ลุกมาเด้ลุกมา
ลุกมา
เล่นท่า
อีกสักรอบอ่ะ
เอากดไปแล้วครับ เรียบร้อยครับผม
อีกรอบอีกรอบเอ้ย
เรดี้ออตันเป็นฝ่ายชนะไปนะ
โอเค เย้นะครับผม
ครับผม โอเคครับผม เกิดอะไรขึ้นวะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องสองช่องด้วยนะครับช่อง Monster Gaming TV และช่อง
มีขับทีวี channel นะครับแล้ว channel ผมจะมี รายการอะไรใหม่ๆมาทุกวัน
วันอะไรครับ
วันเสาร์และอาทิตย์แล้วก็จันทร์นะครับพี่น้อง
โอเคครับ โอเค
ฝากไปกด sub ให้ด้วยกันได้ด้วยนะครับผม
โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แต่พึ่งครับ วันจันทร์นี้ผมยังไม่อัดคลิปนะครับ
มีอะไรครับ
แล้วอัดคลิป
<laughs> โอเคครับ
อาทิตย์หน้าเลยนะครับ
อาทิตย์หน้าเลยเหรอ
ใช่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย